สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ DTKทีมพากย์นะครับ ครับวันนี้นะครับมีชายนิรนามนะครับ ได้ส่งคลิปมาจำนวน สี่ คลิปด้วยกันก็คือ เป็นคลิปเกี่ยวกับนักเรียนนะครับ กลุ่มวัยรุ่นนักเรียนนะครับ นักศึกษานะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นกลุ่มมัธยมศึกษานะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยครับ คลิปแรกนี้นะครับก็เป็นชายนะครับ ผู้ที่ไม่สวมรองเท้านะครับ เป็นผู้โชว์ลวดลายลีลานะครับ ส่วนชายที่ยืนหัวเราะอ้าปากกว้างๆนั้นฟันออกนั้นคงไม่ใช่ใครน่าจะเป็นเพื่อนของเขานะครับ ครับแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าคลิปนี้แกจะโชว์อะไรนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นการโชว์เราคงจะเป็นโชว์เกี่ยวกับมายากลอะไรต่างๆของนี้ก็คือน่าจะเป็นกลุ่มอยู่ในกลุ่มมายากลนะครับ ครับเราก็มาดูกันเลยนะครับ การไหลนะครับ สังเกตนะครับว่าแกหันอยู่ข้างหลังแล้วแกก็หันมาข้างหน้านะครับ เหมือนเรียกอะไรสักอย่างนะครับโดยชายเพื่อนข้างๆก็หันไปมองว่าเฮ้ยมึงเรียกอะไรวะอ่าเราคงสงสัยแล้วครับว่าจะเรียกอะไรนะครับ เราคิดว่าคำว่าเรียกเนี่ยเราก็คงจะรู้นะครับว่าจะเรียกอะไรนะครับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เรียกสุนัขไม่เรียกสัตว์ก็คงจะเรียกเรียกคนด้วยกันนะครับ แต่นี่สงสัยคำว่าเรียกของเขาเราคงคิดผิดนะครับ เรียกจริงนะครับ แต่คงน่าจะเรียกสิ่งที่ไม่คาดคิดแน่ๆว่าเป็นคลิปที่แปลกนะครับ น่าจะเรียกเพื่อนคู่ใจของเขาคืออะไรดูกันเลยครับนี่ครับ แกเรียกเพื่อนคู่ใจก็คือ นี่ครับรองเท้าอีแตะเนี่ยเองนะครับ แกเรียกเพื่อนคู่ใจของเท้าของเขาก็คือรองเท้าอีแตะนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะรีครั้งหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ เรียกรองเท้าอีแตะนะครับ อ่าดีครั้งครับปึ๊บนี่เรียกรองเท้าอีแตะอ่านะครับ อีกครั้งครับ กระโดดมาเลยครับแหมดูครับ กระโดดต้องต้องมาเลยครับผมปึ๊บมามาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ที่แท้เรียกรองเท้าอีแตะนี่เองก็คิดว่าเรียกอะไรนะครับ ครับเราก็มาดูคลิปถัดไปนะครับ จากชายนิรนามที่ส่งเข้ามาให้ทีมพากย์ DTKทีมพากย์จัดการให้ก็คือคลิปนี้ครับผม ครับเป็นกลุ่มชายวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับนี่ครับที่มาเล่นน้ำก็คงจะเป็นกลุ่มเดิมนะครับ น่าจะมาโชว์ลวดลายลีลา การกระโดดน้ำนะครับ ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ ส่วนมากเล่นน้ำก็คงจะกระโดดลีลาลวดลายนะครับ โชว์การกระโดดน้ำตีลังกาเป็นเรื่องปกติครับ แต่วันนี้มันไม่ปกตินะครับ น่าจะเป็นการใช้นะครับ การใช้อะไร การใช้พลังวิเศษของร่างกายตัวเองนะครับ ดูดูแล้วนะครับ สังเกตไว้นะครับ ก็คือน้ำนะครับ ได้จากคลื่นส่วนมากก็เจอคลื่น คลื่นก็จะออกห่างๆนะครับ คลื่นก็จะแตกไป สมมติถ้าเรากระโดดน้ำตูมเนี่ยครับ มันก็จะแตกออกไปนะครับ แต่นี่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ เราสังเกตลูกคลื่นนะครับ เหมือนพลังนะครับ เหมือนแกเรียกพลังนะครับ มารวมเป็นจุดเดียวคือจุดตรงกลางนี่นะครับ เห็นเมาส์ผมไหมนะครับ อ่า มีจุดตรงกลางนี่นะครับ รวบรวมพลังนะครับ มารวมไว้ตรงกลาง สังเกตดูครับ ปึ๊บนะครับ ส่วนมากลูกคลื่นนะครับ เห็นไหมสังเกตลูกคลื่นนะ คลื่นมันก็จะออกไปในนี้คลื่นกลับเข้ามารวมนะครับ วืบ ปุ้ม อ่า เนี่ยครับ คือจุดประกายนะครับ ของเขาที่ต้องเขาที่เขาต้องการส่งเข้ามาให้ผมโชว์หรือพากย์ให้นะครับ เออ เป็นคลิปที่ไม่มีเสียงนะครับ เรารีเพย์กันไปอีกรอบนะครับ ดูครับผม อ่า เนี่ยครับ แกชี้มาเลยครับ แกกระดำน้ำหายไปแล้วก็ขึ้นมา ปึ๊บ นี่ครับผม อ่า นะครับ อันนี้เป็นชายอีกคนนะครับ นะ สังเกตนี่ครับ คนนี้นะครับ น่าจะเป็นชายนิรนามคนที่เรียกรองเท้าตัวเองเข้ามา <laughs> นะครับ ส่วนคนนี้น่าจะนะครับ กระโดดจากน้ำขึ้นมาอีกทีนะครับ ก็คือทุกคนในกลุ่มนี้ครับ ก็เป็นเรื่องปกติไม่อะไรมากมาย ตากล้องด้วย รวมตากล้องที่ถ่ายด้วยเป็นเรื่องปกตินะครับ ดูแล้วไม่ตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่แค่น่าจะโชว์กันให้ดูนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ดูแล้วก็ <laughs> มีความรู้สึกนะ ดูแล้วตื่นเต้นนะครับ ปึ๊บขึ้นมานะครับ อ่า สุดยอดนะครับ <laughs> แกทำได้นะ มาดูคลิปที่สามนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะโชว์ลวดลายลีลาอีกแบบหนึ่งนะครับ อืม เหมือนกันลักษณะเหมือนกัน อ่า เห็นไหมครับ อ่า ครับ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อันนี้ครับ แล้วก็ขึ้นมา ปุ๊บ แต่เป็นท่ากลับหลังนะครับ แม่นมาก มายืนได้ โอ้ เกือบหล่น เกือบหล่นนะครับ อืม ก็ยังแปลกนะครับ อ่า เราเราดูคลิปที่สามนะครับ เอ้ย คลิปสุดท้ายนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ คลิปที่สี่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ดูลักษณะแล้ว อ่า มันจะเป็นแนวนอนนะครับ ก็พอดีผมไม่ได้หมุนคลิปไว้ด้วยนะครับ สังเกตครับผม ขึ้นมา ปึ๊บ ครับ อ่า เพื่อนก็แกล้ง เดี๋ยวมึงลองอีกรอบนี่ให้กูเห็นอีกรอบนึง อ่า อีกรอบนึงนะครับ ปึ๊บ นะครับ อ่า พวกเราก็สงสัยกันแล้วนะครับ อ่า เป็นไรนะครับ ครับ อันนี้ก็มาเริ่มต้นการเฉลยของคลิปกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเกิดจากแอปพลิเคชันนะครับ ในมือถือนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นคลิปวิดีโอย้อนถอยหลังว่าได้นะครับ ผมก็ไปหามามีเหมือนกันนะครับ ก็มาดูต้นฉบับกันนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เอ้ย ไม่ใช่ โทษทีผิดคลิปครับ <laughs> นี่ครับ นี่คือต้นฉบับนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ต้นฉบับการทำนะครับ นะครับ ปึ๊บ นะครับ ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทำคลิปแปลกๆ ก็ส่งมาให้ทาง DTKทีมพากย์นะครับ พากย์ได้นะครับ นี่คือครับตัวจริงของคลิปนะครับ ที่เขาส่งแนบมาอีกทีหนึ่งนะครับ จากชายเนี้ยนะนะครับ เด็กกลุ่มนี้ก็คงน่าจะเป็นจากกลุ่มโรงเรียนที่ว่าทำขึ้นมานะครับดูว่าสนุกครับแรกๆก็ผมดูอย่างนี้ก็เออเป็นเรื่องปกติครับแต่มันไม่ปกติตรงคลิปนี้นะครับเนี่ย เออมันไม่ปกติเนี่ยครับดูแล้วมันแปลกมันผิดปกตินะครับเนี่ย ดูดิ คือ ดูแล้วเหมือนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ กับคลิปนี้ครับอ่าเห็นไหมครับเขาก็เฉลยคลิปนี้เหมือนกันนี่เห็นป่ะครับก็คือ ปุ๊บนี่ครับการทำ นะครับ คลิปนี้ครับการทำ โดดปุ๊บไปนะครับอืม สุดยอดนะครับเด็กเรียนสมัยนี้นะครับ ก็ดีนะครับดีนะครับผมชื่นชมนะครับ จากคลิปที่เขาส่งมากันก็คือดีครับเนี่ยดีมาก ครับก็คือแกไม่ไป ดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะครับเสพสิ่งเสพติดนะครับเอาเวลาว่างๆมาทำคลิปนะครับ เพื่อความสนุกสนานแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ได้ประโยชน์ก็คือให้พวกเราได้ชมกันสนุกนะครับแก้เครียดกันคร่าวๆนะครับ อ่า นะครับดูคลิปนี้ครับดู อ่าดูกันเป็นไงครับผม สามสองหนึ่งพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง อ่านี่คือการถ่ายทำแล้วเบื้องหลังการถ่ายทำว่าได้ครับเบื้องหลังการทำสถานีนี้ก็คือไม่ไกลไม่ไกลครับอยู่ที่นะครับหมู่บ้านทุ่งกระถินนะครับเป็นฝายนะครับหมู่บ้านทุ่งกระถินนะครับ นะครับอยู่ที่ตำบลด่านทับตะโกนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี นะครับสถานีเด็กกลุ่มนี้ก็มาจากโรงเรียนด่านทับตะโกราชอุปถัมภ์นะครับมีมีข้อมูลมานะครับเปิดเจอ เป็นกลุ่มม.ปลายนะครับที่เขาบอกว่าหลังสอบเสร็จนะครับก็เลยมาทำคลิปกันเล่นน้ำกัน นะครับได้ความสุขนะครับคลายเครียดหัวสมองที่สอบอะไรอย่างนี้ครับเป็นกลุ่มเด็กเรียนม.ปลายจากเรียนด่านทับตะโกราชอุปถัมภ์ด้วยกันนะครับที่เห็นเนี่ยครับ ก็เป็นความสามารถนะครับมันไม่ใช่ความสามารถเป็นคือคือเป็นน่าจะเป็น ความคิดแปลกๆนะครับที่เราทำกันคือ นะครับก็จะแบบนะครับ โอเคครับผมนะครับวันนี้นะครับทาง DTK ทีมพากย์ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็คือใครสนใจจะให้ทาง DTK ทีมพากย์นะครับพากย์ให้นะครับก็ส่งคลิปกันเข้ามานะครับ ครับสวัสดีครับ